ชาวราศีมีนครับ ดวงดีๆครับครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบหก เดือนตุลานะฮะมีเรื่องเด่นๆนะครับหลายเรื่องอยู่นะฮะมาเริ่มตั้งแต่เรื่องงานก่อนนะครับ ดาวการงานครับในช่วงนี้นะฮะมุมดาวก็เรียกว่าโดดเด่นนะฮะ มีคนช่วยเหลือ มีคนจัดการกับปัญหาให้ และการทำงานถือว่ามีประสิทธิภาพที่น่าพอใจนะครับคุณทำงานอะไรอยู่เพราะแต่ละคนก็แตกต่างกันในการทำงานบางคนทำงานฟรีแลนซ์ บางคนเป็นราชการและวิสาหกิจบางคน ว่างงานอยู่บ้านก็มีครับหรือว่าบางคนก็ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแปลว่าราศีเดียวกันนี่แหละแต่มีหลายอาชีพ เพราะฉะนั้นภาพรวมของอาชีพของเรานะฮะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ยโดดเด่นครับเพราะว่าดาวการงาน คือดาวพฤหัสนะฮะและดาวพฤหัสในวันนี้ โคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองนะครับ งานแปลงเป็นสินทรัพย์ หรือมีข่าวดีเรื่องงานคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาสำเร็จ แถมดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะฮะคู่นี้มันดวงเสริมนะฮะโคจรเล็งด้วยดาวพุธคือการติดต่อการสื่อสารการเจรจา โคจรเป็นมหาอุดนะฮะมหาอุดนี่คือความเข้มแข็ง ข่าวดี การจัดการเรื่องการคุยการยื่นเอกสารหรือว่าการโน้มน้าวใจคนสำเร็จนะฮะ แสดงว่างานเนี่ยคุณสปีกงานได้ คาดหวังนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องในมุมต่างๆนานาได้แปลว่า ถ้าคุณมีอะไรที่เป็นอยากทำเป็นพิเศษนะครับ ก็ให้ทำครับในช่วงนี้ได้เลยนะฮะ จังหวะมาปัญญายังดีอยู่ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนด้วย การแก้ปัญหาต่างๆนานาสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือสนับสนุนไม่พอนะครับมันมีไอเดียที่เราอยากทำแล้วก็ทำได้เรียกว่าคืบหน้าดีขึ้นได้นะครับตามเรื่องตามรางตามงานนะฮะ หรือรอคอยข่าวใดก็จะมีข่าวดีนะครับ อุปสรรคในช่วงนี้คือคนนะฮะ คนจะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับ เพื่อนร่วมงานการเดินทางนะฮะต้องไปก่อนเวลานะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องการนัดหมายและการเดินทาง ทีนี้ข้อสำคัญครับ ของคนราศีมีนในช่วงนี้ ระวังคนรับปากแล้วไม่ทำตามนะครับ แล้วอีกอย่างคือคนเข้าใจผิดนะครับเพราะว่า คุณต้องคุยให้เคลียร์นะครับในเรื่องต่างๆนานาเพราะว่าการสื่อสารต้อง รัดกุมชัดเจนนะครับแล้วก็ ระวังคนจะเอาเปรียบ อย่างนี้คุณก็ต้องเตรียมความพร้อมเนาะเจอพวกที่ มาเอาเปรียบอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะฮะต่อมาเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องการงานนะฮะ ไอ้การเงินนะครับช่วงนี้ดาวการการเงินกับการงานเนี่ยสัมพันธ์กันแปลว่าช่วงนี้ดาวการเงินมีดวงข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับ เงินพิเศษเข้ามา มีรายรับที่เราคาดไม่ถึงด้วย ช่วงนี้ถ้าค้าขายขายดีนะครับแต่มันมีเงื่อนไขข้อหนึ่งคือ มุมดาวการเงินนะครับ โคจรตกตำแหน่งก็เรียกว่ามรณะนะฮะ แปลว่าไม่ใช่เงินไม่เข้านะฮะเงินเข้าเพราะดาวการเงินมันเข้ามา แต่เข้าปุ๊บมันออกปั๊บเลยนะฮะ นั่นแปลว่าคุณอาจจะมีไอเดียในการ อยากซื้ออะไรสำคัญสำคัญ อยากซื้อให้กับตัวเองให้กับแฟนให้กับลูกเราหรือว่าออกงานสังคมบ่อยขึ้น บางทีก็มีนัดหมายนะครับ หรือบางทีจะไปเที่ยวอะไรนะฮะแสดงว่าในช่วงนะฮะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย มันเป็นช่วงที่ใช้เงินจุกจิกค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเงินเข้าเต็มที่เหมือนกันนะครับแล้วก็คาดหวังเรื่องเงินทองพอได้อยู่ แต่เก็บเงินไว้อยู่นะครับเพราะว่ามันแปลงเป็นสินทรัพย์ แปลงเป็นของที่ให้กับคนที่เรารักแปลงเป็นการเที่ยวหรือว่าเป็นการซื้อของให้กับตัวเองนะครับ แสดงว่าช่วงนี้เงินหมุนนะฮะเพราะมันออกเข้าไงฮะมันเข้าแล้วออกทันที แสดงว่าช่วงนี้ หมุนเงินเยอะนะครับข้อดีคือหมุนได้ทันแล้วก็ มีข่าวดีเรื่องโชคลาภนะครับมีโอกาสมีโชคฟลุกๆหรือว่าเงินที่เรารับมาก็ทำให้เราชื่นอกชื่นใจก็ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่ไอ้เป็นครึ่งเดือนแรกที่พอจะคาดหวังเรื่องของเงินกับงานได้ดีเป็นพิเศษนะครับ แต่ระวังให้ใครกู้ยืมไม่เคยได้คืนเลย อันตรายมากนะฮะ แล้วก็ระวังคนเอาเปรียบเรื่องเงินทองนะครับพวกมิจฉาชีพ หรือใครชวนลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าทำงานตามปกติ หรือการค้าขายหรือซื้อของที่ถูกใจโอเคจัดไปได้หมดนะครับเงินก็ถือว่าชื่นใจนะ แต่ว่ามันเก็บไม่อยู่มันเหนื่อยตรงนี้แหละนะฮะมันใช้กระจายเลยนะฮะโอเคฮะต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสด ช่วงนี้ดวงดีนะใครที่โสดช่วงนี้มีเสน่ห์แรงมากด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาด้วยนะฮะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่ด้วย สมมติว่าคุณโสดแต่ว่ามีใครคุยด้วยแต่ว่ายังไม่ได้แบบ ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันนะอะไรนะฮะมันก็จะมี การสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องจนกลายเป็นแฟนได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องนี้ อีกอย่างครับในช่วงนี้มีดวงคนช่วยเหลือนะครับสมมติว่าคุณ รู้สึกดีกับใครนะฮะแล้วอยากคุยก็จะมีเหมือนกับ เป็นคนที่เชื่อมนะฮะคนที่เราชอบนะฮะกับเราเรานะครับก็พอได้อยู่นะหรือจะคุยดูเองก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่โสดมีเรื่องดีๆเข้ามามากกว่าไม่ดีนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบ โสดแล้วไม่อยากมีคู่เลยนะฮะมันก็สมหวัง ก็ถือว่าคุณก็ปฏิเสธไปสำหรับคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับง่ายหน่อย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่นเพราะว่า ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยคือดาวเกี่ยวกับคนรักนะฮะหรือแฟนเรานะครับโคจรเป็นมหาอุดและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ไม่ใช่ว่าดีธรรมดาเขาช่วยเหลือเราด้วยนะครับ การคุยการช่วยเหลือการเกื้อกูลแล้วก็การแก้ปัญหาแก่กันและกัน ก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะจังหวะดาวมีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับหรือซื้อของให้แก่กันและกันนะครับ หรือมีการช่วยเหลือเกื้อกูลในการเป็นที่ปรึกษา บางทีอาจจะเป็นเรื่องของ แฟนนะครับช่วงนี้ยื่นมือมาช่วยในเรื่องที่เขาทำได้นะครับก็ถือว่าเรียกพอพึ่งพาอาศัยได้นะฮะเกี่ยวกับความรักนะฮะก็โอเคเนาะ ประการต่อมาครับเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับ ดาวความรักช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าอย่างที่บอกครับว่าโอเคคุยกันดีแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาด้วยกันได้ แล้วว่ามันมีดวงนะครับ ช่วยในเรื่องที่ยากๆให้แก่กันและกันได้นะครับพอได้อยู่นะฮะ แต่ว่าระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนิดนึงนะครับ ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอระวังโควิดนะฮะเริ่มมาอีกแล้วหรือว่าตัวเราหรือคนใกล้ตัวนะครับ ท่านอยู่ในวัยสวระวังภูมิแพ้ แล้วก็จุกเสียดแน่นท้องอืดท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ลมกรดแก๊สในกระเพาะเยอะระวังเรื่องอาหารการกินนะครับกินอะไรที่ย่อยยากหรือกินในครั้งกลางคืนนะครับจะป่วยไม่สบายเพราะฉะนั้น พอหลังพระอาทิตย์ตกดินคุณต้องเบานะครับในการกินแล้วนะ โอเคนะครับถ้ามีเลี้ยงคุณก็กินนิดๆหน่อยได้นะครับ โอเคครับต่อมาเรื่องของ อ่า ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับดวงเด่นนะครับ เด่นเรื่องการคุยเรื่องการขอความช่วยเหลือเรื่องการรอคอยข่าวใดก็ตามจะมีข่าวดี ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมีความขลุกขลักนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ต่างประเทศข้อดีคือการหมุนเงินนะฮะมันมีไอเดียในการหาตังค์แต่ก็ยังก็คล้ายๆข้อหนึ่งคือคล้ายๆช่วงแรกที่ผมบอกนะฮะเงินเข้า แต่รายจ่ายจุกจิกเยอะแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็บางทีต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับ ต่อมาเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ มีเลขเก้านะครับ เลขเจ็ดนะฮะเลขสามเลขสองแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เลขหนึ่ง สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ มีสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีขาว ส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีเหลือง วันที่ดีครับมีดังนี้มีวัน อังคารพุธนะครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับ ห่วงแล้วก็อย่างนะครับในช่วงนี้ใครที่อยากทำบุญนะครับมีโอกาสทำในเรื่องของเด็กคนพิการนะฮะ โรง โรงเรียนนะครับหรือว่าการศึกษา โรงทานแล้วก็โรงศพนะครับ เติมโรงพยาบาลหน่อยกันนะครับโรงพยาบาลนะฮะนี่ครับเนี่ยคือจุดเด่นนะครับคือทำบุญกับสาธารณะจะดีมากๆนะครับ อนาคตก็พอไปเดือดร้อนที่ไหนก็จะมีมิตรนะฮะมาช่วยได้ทันเวลาเสมอโอเคเนาะ แล้วก็ท่านที่มีลูกหลานและสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ระวังเขาป่วยเขาไม่สบาย มีดวงเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายคนที่เรารักคนที่เรา รู้สึกดีนะครับหรือว่าง่ายๆคือระวังคนที่อยู่ในสายเลือดหรือว่าคนที่เราผูกพันมากๆนะครับระวังเขาป่วยให้ไม่สบายเนาะ แล้วก็เรื่องของการเรียนการสอนการสอบนะครับในช่วงนี้ มุมดาวต้องบอกว่า ดวงดีมากครับมีข่าวดีเรื่องของการเรียนการสอนการสอบพอดีเลยนะครับหรือว่าการแข่งขันนะฮะ ใครที่เป็น ครูบาอาจารย์ครับในช่วงนี้ระวัง สุขภาพร่างกายครับเป็นดวงป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ระวังการงานที่มันหลุดเล็กๆน้อยๆนะครับมีคนใส่ร้ายใส่ความต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ ต่อมาเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับในช่วงนี้ถ้ามองเรื่องการเสี่ยงเนี่ยมันยากหน่อย มันจะเป็นเรื่องของโชค เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุย ง่ายๆคือโชคมาจากตัวเราเองนะครับเป็นการสร้างงานสร้างเงิน หรือรายได้พิเศษหรือว่าข่าวดีอะไรที่เรารอคอยก็จะได้ข่าวดีเรื่องนั้นนะครับนั่นแปลว่ามันจะไม่ได้ไม่ไม่ค่อยเด่นนะครับในเรื่องโชคลาภแบบ ซื้อรางวัล แต่ว่ามันเด่นในเรื่องการทำงานการลงทุนการเจรจาอย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้การพูดคุยหรือโน้มน้าวใจคนสำเร็จนะครับ นี่คือจุดเด่นของคนราศีมีนนะครับในช่วงวันนี้ ก็โอเคนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดนะครับ ขอให้สำเร็จนะครับ แล้วก็มี เรียกว่าเงินทองอย่าได้ขาดสายครับ เป็นกำลังใจนะฮะ สวัสดีครับ